ไปก็ไป Channel
สำหรับมาครั้งแรกนะครับสำหรับครั้งแรกของคนที่ไม่เคยมานะครับ
อืม
ผมก็ให้กลางๆไว้ก่อน
อืมกะกะ
จาก10ก็สัก5 ถึง 6คะแนนนะครับ
อืมครั้งแรกของเขา
ครั้งแรกนะครับ
ครั้งแรกครั้งแรก
เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงนะครับ
อือฮึ อือฮึ อะไรบ้างอาทิเช่น
มันดี หนึ่งอาทิเช่นนะครับ ลูกค้ามาอยู่กลางทะเลเนี่ย ควรมีเรือห่วงยาง หรือ
ชูชีพมีอ่าอืม
เรือสำรองไว้ ให้นะครับเผื่อของตกลงไปจะได้เก็บได้นะครับ แล้วก็ห้องน้ำควรเปลี่ยนเป็นชักโครกนะครับ อันนี้เน้นเลยสำหรับบุคคลที่แบบว่า
อืม เจ็บหลังปวดเอว
ผู้สูงอายุมาอะไรอย่างนี้นะครับเผื่ออนาคตด้วยก็มีปรับปรุงน้ำก็ควรเพิ่มให้อีกสักถังหนึ่งนะครับผม
อืม
น้ำนะครับน้ำส่วนระบบไฟต่างๆ
อ่า
ถือว่าอันเนี้ยระบบไฟถือว่าเยี่ยมครับดีเลยครับดีดีดีมาก
สว่างอืม อืมฮึ
ส่วนบรรยากาศโดยรวมก็ ถือว่าดีครับ ยก